สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดนึ่งปลาค่ะ ได้ปลามาแต่ตลาดเนาะค่ะ ซื้อปลามันบ่ได้เบิ่งค่ะ ว่าเขาบ่ได้คั่วปลาข้างในให้ เขาเอาแต่เกล็ดออกให้เนาะค่ะ ถ้าแม่นซื้ออยู่แผนกปลาสดก็บอกให้เขาเฮ็ดให้ได้ค่ะ อันนี้ก็สิเงอะๆงะๆแหน่เนาะค่ะ เพราะว่าบ่เคยเฮ็ดเนาะ คั่วเสร็จแล้วก็นี่นะคะ จัดการหั่นๆเนาะค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไปล้างค่ะ ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จัดการหมักปลาเนาะค่ะ บ่มีหยังมากมายค่ะ มีเกลือพริกไทยแค่นี้ค่ะ พอ บ่ยุ่งยากเลยค่ะ จัดการขยำขยำปลาต่อค่ะ เพื่อแบบให้มันได้อรรถรสเนาะค่ะ มันจะได้นัวๆแซ่บๆเนาะค่ะ หมักเสร็จแล้วก็เอาไปนึ่งเลยค่ะ จัดผักหนักๆเลยค่ะ มีผักกาด ดอกกะหล่ำเนาะค่ะ นึ่งข้าวต่อค่ะ นี่ค่ะ ปลาใกล้สิสุกแล้วเนาะ อีกจักหน่อยก็ได้กินแล้วค่ะ ข้าวเหนียวสุกแล้วค่ะ ฮ้อนๆเลย เฮาก็มาตำแจ่วต่อเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นแจ่วมะเขือเทศเด้อค่ะ บ่มีหยังมากมาย มีพริก กระเทียม หอมแดงค่ะ ตะไคร้ ใบมะกรูด มะเขือเทศเนาะค่ะ เอาใส่ฝอยแล้วก็เอาไปตั้งไฟเนาะค่ะ บางคนเพิ่นอาจสิคั่วใส่กระทะก็ได้เนาะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา ปลาร้า ผงนัว เกลือนิดๆ เสร็จแล้วจ้า อันนี้ก็คือบักเขือม่วงเด้อค่ะ ออกจากเตาอบแล้วก็เอามาตำเนาะค่ะ บ่มีหยังมากมายค่ะ แค่ปรุงง่ายๆ เกลือ ผงวิเศษ น้ำปลา น้ำปลาร้าเนาะค่ะ แล้วก็จัดการยั่วๆๆให้เข้ากันเนาะค่ะ บ่ยุ่งยากค่ะ อาหารอีสานบ้านเฮาเฮ็ดง่ายๆ ไปค่ะ ไปกินข้าวกัน หน้าตานึ่งปลาเฮาก็เป็นแบบนี้เนาะ มาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันเนาะค่ะ นึ่งปลาตำแจ่วซุปมะเขือม่วงแซ่บค่ะ เนื้อปลาค่ะ คือแจ่วเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวอีสานสะใภ้ฝรั่งเศสแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า